วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบางกอบัว ตำบลบางกอบัว อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายโชติพงศ์ เปล่งวิทยา นายอำเภอพระประแดงพร้อมข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ตำบลประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุข ของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่น่ายินดียิ่ง ที่ในวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมมือร่วมใจ ทำโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ การทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้
สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ซึ่งเป็นที่น่ายินดียิ่ง ที่ในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่นี้
ถวายความเคารพ พระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า วัตโย เฮ้ย
เราทำความดีด้วยหัวใจ
ขอเรียนเชิญผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ครับ ขอเรียนเชิญเกษตรอำเภอพระประแดง ขอเรียน ขอเรียนเชิญผู้แทนสำนักงานสาธารณสุข
ใบไม้ไม่รู้
ขยะในลูกนี่ไง